สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พามาชมวัตถุมงคลอยู่วัดนาคปรก ภาษีเจริญนะครับผม มาชมเหรียญนะครับผม วัดนาคปรก วัตถุมงคลนะครับผม ก็จะเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อผงนะ น่าจะเป็นเนื้อผง นี่ครับผม น่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับ
มุก ชื่อไอรินอ่ะไอริน ไอรินหยิบนี่อันหนึ่งไปให้แม่ ขยำขยำก่อนหนูจะเอาอันไหน
น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาท
เอาหนึ่งอันค่ะ
อันนี้ไม่ติดราคาใสนะครับผม ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เอาไปให้น้องเอาไปให้แม่
สวยงามครับผม อยากได้มาเช่าได้นะครับผมอยู่วัดนาคปรกนะ มาขอพรขอโชคลาภได้เลยครับ พักกิ่งย้อนยุค499 บาทนะครับผมเนี่ย ย้อนยุคนะ สวยงาม หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตนะครับผม อันนี้ หลวงพ่อเจ้าสัว599 บาทนะครับผม หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตนะครับ พระปิดตารุ่นโชคลาภร่ำรวย499 บาทครับผม สวยงามมากเลย ดวงใจนาค199นะครับผมอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ99 บาทนะครับผม นี้สวยงามมากเลย800 บาทนะครับ ราคา800 บาท อันนี้ 1,000 บาท 1,000 บูชา 1,000 นะ อันนี้บูชาเท่าไหร่ 1,000 เหมือนกันครับผมนะ สวยงาม แกะดูได้นะครับเนี่ย โอ้เนื้อนี้สวยมากเลย จะออกดำๆนิดหนึ่ง ชุบเงิน พระศรีวลี บูชา199ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เหรียญอะไรรุ่นโบราณโบสถ์ พระพิฆเนศนะฮะ อันนี้500 บาท 499 บาทนะครับผมเนี่ย อันนี้399ครับ อ๋อจะมีผักแก้วด้วยครับ เป็นเหรียญเก่าๆ ตรงนี้จะเป็น ปลอด นะ เป็นปลอด วัตถุมงคลก็ จะประมาณนี้ครับผม บูชา 1,500 นะครับ สวยงามมากเลย ท้าวเวสสุวรรณ999 บาท จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม